สวัสดีครับพบกับปอนอีกแล้วนะครับเรื่องราวที่ผมจะมาพูดวันนี้ผมอยากจะเอาใจพนักงานออฟฟิศนะครับแล้วคนที่ไม่มีเวลาที่จะออกกำลังกายที่จะดูแลตัวเองโดยเฉพาะคนที่มีอาการออฟฟิศซินโดรมอันนี้เหมาะมากๆเลยนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำการออกกำลังกายด้วยการหายใจเพียงแค่2นาทีคุณสามารถลดน้ำหนักลดไขมันได้วิธีนี้เรียกว่า Long Breath Diet อย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งเลื่อนไปดูตอนสุดท้ายมาฟังข้อมูลจากผมก่อนนะครับว่าจริงๆแล้ว Long Breath Diet คืออะไร Long Breath Diet คือศาสตร์ของการฝึกการหายใจแบบยาวๆนะครับเพื่อให้เซลล์ร่างกายของเราภายในนะครับแข็งแรงขึ้นระบบเผาผลาญดีขึ้นน้ำหนักแล้วก็ไขมันก็เลยลดลงวิธีนี้ถูกค้นพบโดยดาราชาวญี่ปุ่นนะครับชื่อว่าคุณเรียวสุเกะมิกิซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเขามีอาการปวดหลังจนทำให้เขานะครับไม่สามารถที่จะนั่งหรือว่ายืนต่อเนื่องได้นานถึง10นาทีเขาก็เลยไปพบคุณหมอคุณหมอบอกว่ายังไงก็แล้วแต่คุณต้องผ่า นี่แหละครับเป็นสาเหตุทำให้คุณเรียวสุเกะนะครับต้องหาวิธีต่างๆจนมาพบวิธี Long Breath Diet หายใจเพียงแค่2นาทีต่อวันเท่านั้นนะครับหายใจยาวๆทำให้อาการของเขาหายเป็นปลิดทิ้งและที่สำคัญเลยผลข้างเคียงที่ตามมาผมอยากจะบอกทุกคนถ้าฟังแล้วเนี่ย โคตรน่าอิจฉาเพราะอะไรรู้ไหมครับเพียงแค่เวลา1เดือนครึ่งเท่านั้นน้ำหนักของเขาหายไปถึง 12.7 กิโลกรัมรอบเอวหายไปถึง6นิ้วและที่สำคัญนะครับเปอร์เซ็นต์ fat เปอร์เซ็นต์ไขมันของเขา 25% ลดลงเหลือแค่ 6.6% เท่านั้นโอ้โหหลายคนฟังแล้วอาจจะไม่อยากเชื่อใช่ไหมครับเพียงแค่2นาทีทำได้ยังไงทำไมถึงสามารถลดน้ำหนักลดไขมันได้เยอะขนาดนั้นอยากรู้ใช่ไหมครับถ้าอยากรู้ผมจะพาทุกคนไปลองทำดูนะครับว่าวิธีการหายใจของเขามี2รูปแบบทำยังไงบ้างไปดูครับ หลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าเราวิ่งปั่นจักรยานแล้วก็เข้ายิมเป็นเวลา 2-3 ชั่วโมงต่อวันผ่านไป 2-3 เดือนแล้วน้ำหนักก็ยังไม่ลดเลยแต่ทำไมวิธี Long Breath Diet หายใจเข้าออกยาวๆแค่2นาทีสามารถลดไขมันลดน้ำหนักได้ ผลการวิจัยออกมาแล้วนะครับเขาบอกว่าการหายใจเข้าออกยาวๆลึกๆแบบนี้จะช่วยเราสามารถเพิ่มออกซิเจนเข้าสู่กระแสเลือดและที่สำคัญเลยนะครับช่วยกระตุ้นระบบเมตาบอลิซึมทำให้ระบบเผาผลาญของเราทำงานดียิ่งขึ้นนั่นก็หมายความว่าเราจะสามารถลดน้ำหนักแล้วก็ลดไขมันได้นั่นเองนะครับอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าการหายใจเข้าออกลึกๆแบบวิธี Long Breath Diet มี2วิธีต้องทำยังไงบ้างไปดูกันเลยครับ เอาละครับตอนนี้มาดูกันเลยนะครับว่าวิธีหายใจแบบ Long Breath Diet นะครับมี2วิธีวิธีแรกก็คือนะครับเรายืนเท้าไหนนำก่อนก็ได้นะครับเท้าที่เราถนัดยืนไว้แบบนี้ยืนไขว้กันนะครับแล้วก็ทิ้งน้ำหนักมาที่เท้าด้านหลังแล้วก็ขมิบก้นไว้แต่ถ้าเกิดใครทำไม่ได้นะครับไม่รู้ว่าจะขมิบก้นยังไงให้เขย่งขึ้นไปก่อน แล้วขมิบก้นค้างไว้ ทิ้งน้ำหนักมาที่เท้าหลังยกมือขึ้นให้ปอดเราขยายมากที่สุดเพื่อรับออกซิเจนเข้าสู่ปอดนะครับ หายใจเข้า3วินาทีท้องป่อง หายใจออกให้แรงที่สุดแล้วท้องยุบนะครับ7วินาทียาวๆไป อีกครั้งหนึ่งนะครับหายใจเข้าท้องป่อง3วินาที หายใจออกทางปากท้องยุบ7วินาทีหายใจออกให้แรงที่สุดแบบนี้นะครับมันจะทำให้ inner muscle ช่วงท้องทำงานเหมือนออกกำลังกายไปในตัวเลยนะครับทำแบบนี้คือท่าที่1ให้ต่อเนื่องนะครับประมาณ1นาที1นาทีเราสามารถทำได้ถึง6ครั้งเพราะว่าหายใจเข้าเนี่ย3วินาทีหายใจออก7วินาทีเป็น10วินาที1นาทีเราทำได้6ครั้ง มาดูรูปแบบที่2ครับรูปแบบที่2ยืนให้เท้าของเรานะครับห่างกันประมาณช่วงไหล่มือซ้ายแตะไว้ที่สะดือนะครับมือขวา เอาไว้ที่ก้นของเราท่านี้สลับกันนิดนึงนะครับหายใจเข้าท้องยุบหายใจออกก็ท้องยุบหายใจเข้าทางจมูก3วินาทีท้องยุบนะครับ หายใจออกทางปากแรงที่สุด7วินาทีท้องยุบเข้าไปอีกนะครับ เอาล่ะครับทุกคนนี่ก็คือวิธีหายใจแบบ Long Breath Diet นะครับ2วิธีด้วยกันวิธีแรกก็ทำต่อเนื่อง6ครั้ง1นาทีแล้วต่อด้วยวิธีที่2อีก6ครั้งรวมกันเป็น2นาทีหายใจแบบ Long Breath Diet แบบนี้รับรองว่าถ้าใครไปลองฝึกทำนะครับง่ายๆไม่ต้องเสียเวลาไปฟิตเนสไม่ต้องเสียเงินไปจ้างเทรนเนอร์ ใครที่ไม่ค่อยมีเวลาใครที่ไม่ค่อยอยากออกกำลังกายผมขอแค่วันละ2นาทีรับรองว่าวิธี Long Breath Diet ไม่ใช่แค่ลดน้ำหนักหรือว่าลดไขมันนะครับยังสามารถช่วยคนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมมีอาการปวดเมื่อยหลังเนี่ยก็หายเป็นปลิดทิ้งเลยลองดูแล้วคุณจะรู้ว่าผลลัพธ์มันดีขนาดไหนแล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย